รุงเทพชั้นในปรากฏว่าสุ่มสี่สุ่มห้าทะเลอทะล่าไปแถวข้างๆคปท.ก็เลยโดนทำร้ายซะโดนยิงซะบาดเจ็บ2 นายเราขอประนามการกระทำนี้ของม็อบคปท.ครับพี่น้องช่วยโห่มาหน่อยครับ
โอ้ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับทุกหน่วยกรมกองทหารตำรวจหรือพี่น้องประชาชนเมื่อมีการชุมนุมทางการเมืองเราไม่ต้องการมีความรุนแรงไม่ต้องการความสูญเสียทั้งสิ้น
นี่ข้อดีข้อเสียเปรียบเทียบกันได้ว่าการชุมนุมของนปช.ของคนเสื้อแดงไม่ว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายไหนก็เข้ามาได้ทั้งนั้นเลยโดยปราศจากอันตรายทั้งนั้นเลยแต่
ของเราเนี่ย สันติอหิงสาปราศจากอาวุธตัวจริงเสียงจริง
คือเราเคลื่อนไหวโดยสันติวิธีชัดเจนครับ อะไรเราไม่เอาเราเอาสันติวิธีกับประชาธิปไตยใช่ไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้นที่เราออกมาเมื่อวานนี้และวันนี้จะอยู่กันถึง7 โมงเช้าพรุ่งนี้เช้าเรามาเพื่อบอกกับอมาตย์ว่าหยุดล้มล้างประชาธิปไตยใช่ไหมใช่พี่น้อง
อ้าวถ้าหากว่าเราพร้อมแล้ว
พร้อม
พร้อมไหมพี่น้อง เราขับเคลื่อนบนเวทีแห่งนี้ เพื่อให้พี่น้องได้รับทราบข้อมูลและข่าวสารนะครับ10,000 ฉับพลันต่อเหตุการณ์วันต่อวันที่เราได้ ให้กับทีมผู้ปราศัย นะครับช่วงแรกท่านแรกจะเริ่มต้นนี่ก็ทำพิธีนะฮะ ภัยพยันตรายต่างๆเพศภัยนะฮะ ทำภัยธรรมชาติอะไรต่างๆเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยเมื่อวานเนี่ย
เอาถามอีกครั้งพร้อมไหมพร้อม
อ้าวเชิญ
เดี๋ยวจะถามก่อนอมาตย์มึงพร้อมฟังไหมพร้อม กองทัพพร้อมฟังไหมพร้อมกปปส.สุเทพกบฏพร้อมไหมพร้อม เอาแล้วถามว่าวรชัยเหมะพร้อมหรือยังอ่ะ
นี่ก่อนวรชัยเนี่ยเรามีผู้ทำพิธี
ฮะ อ๋อต้องมาสะเดาะก่อน
มาสะเดาะก่อน เพื่อความเป็นมงคลในช่วงแรกชำแหละก่อน
อ้าว
อ้าว ขอเสียงปรบมือให้กับพราหมณ์ศักดิ์ระพี
พรหมชาติ
พรหมชาตินะครับ ท่านแรกที่จะมาชำแหละบนเวทีแห่งนี้ให้ม็อบกปปสที่มอนิเตอร์อยู่ในขณะนี้ได้ฟัง เป็นท่านแรกเชิญครับ มาครอบครัว
พี่น้อง ผู้รักประชาธิปไตย ที่เคารพทุกท่านนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่มานั่งกันอย่างหนาแน่น ขอบคุณพิเชษฐ์ พงษ์พิเชษฐ์สุขจินดาทองนี่เพื่อนรักผม ขอบคุณรังสีเสรีชัย เพื่อนกันนะครับ จริงๆแล้วพี่น้องครับผมไม่ค่อยมีโอกาสได้ขึ้นเวทีมากเท่าไหร่ เหตุผลที่ไม่ต้องขึ้นเวทีเนี่ยนะครับ เพราะผมไม่ต้องขึ้นนะ ผมดังแล้ว <laughs> ดังมากแล้วครับตอนนี้ ทำไมถึงบอกว่าดังครับ เดี๋ยวนี้ไปจัดรายการอยู่ที่ UDD ขอแฟน UDD Freedom หน่อยเร็ว เห็นไหมครับ แฟนมีเยอะแยะ ที่ผมบอกว่าดังเนี่ย อย่างน้อยเนี่ยดังกว่าไอ้เทพไทยเสนพงศ์ ดังกว่าไอ้สิริโชคโสภา ดังกว่าไอ้ปลาบู นี่เรื่องจริง สายล่อคว้าเลยครับ จะมาสู้รายการสำบายดีบ้านเฮานะ อยู่ดีๆฟรีดอมพี่น้อง เรา tag team กัน พิธีกรสาวก็สวย รู้จักอรุโนไทยไหม สวยหรือเปล่าล่ะ รู้จัก ชุติมากุมารไหม พิธีกรก็สาวสวย คนหนุ่มรูปหล่อทั้งนั้น อย่างเช่นพราหมณ์ศักดิ์ระพีเป็นต้น ข้างหลังผมเนี่ยยิ่งหล่อครับนี่ พรศักดิ์ศรีละมุนเอาปรบมือให้หน่อย เห็นไหมครับ โอ้ นี่ตัวพี่ครับ เดี๋ยวตัวน้องนี่ครับพงพิพัฒน์ชัยไพบูลย์ครับสมชายในอดีตเห็นไหมครับมีแต่คนดัง รังสีเสรีชัยนี่ก็เพื่อนผมผมเลยบอกว่าบลูสกายตอนนี้ ไม่ต้องมาแข่งเลยไอ้เทพไทยมึงจำไว้ เทพไทยเนี่ยมันเพื่อนกันกับผมเรียนมาด้วยกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราช มันดูถูกผมมากบอกว่าผมเนี่ยฉันไม่ถึงมัน มันเป็นผู้แทนผมไม่ได้เป็นแต่ตอนนี้มึงก็ไม่ได้เป็นแล้วไอ้เทพไทย เห็นไหมครับ ผมบอกเทพไทยว่ารุ่นมึงอะ สู้กับกูไม่ได้หรอกรุ่นกูเนี่ยต้องลูกพี่มึงก็ไอ้สุเทพไง เห็นไหมครับ วันนี้เนี่ยนะครับผมบอกว่า ผมทำรายการทางUDDเนี่ยมีแควนเขียนหนังสือมาชมเขียนจดหมายมามากมายเดี๋ยวผมจะอ่านจดหมายให้ฟัง นะครับ นี่แฟนรายการนะครับ สวัสดีครับพี่พราหมณ์ศักดิ์ระพีที่สุดหล่อ ผมชื่อ นายทองสุขอินมูล บ้านอยู่อำเภอคำตะกล้าจังหวัดสกลนคร อยากจะบอกกับพี่พราหมณ์ว่าให้ฝากบอกคุณจตุพรพรหมพันธ์คุณณัฐวุฒิใสเกื้ออาจารย์ธิดาให้ร่วมกับพี่น้องประชาชนต่อสู้ให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตยให้ได้ แต่ผมที่เขียนจดหมายมาผมอยากจะถาม พี่พราหมณ์เรื่องหนึ่งครับต้องตอบ ผมอยากจะรู้ว่าไอ้กำนันสุเทพเทือกสุบรรณ ในภาคอีสานเขาลือกันหนาหนูหนาหูว่ามันแย่งเมียเพื่อนจริงไหมพี่พราหมณ์ ผมตอบก็ได้ครับพี่ทองสุขครับเรื่องจริงครับ แล้วเมียที่เขาแย่งไปก็คือเมียคุณพงเทพเตชะไพบูลย์เป็นเพื่อนร่วมพรรคเขา พี่พราหมณ์ครับ กำนันสุเทพเทือกสุบรรณ มันบอกว่ามันอยากตั้งรัฐาธิปัตย์ นะครับ มันอยากสถาปนาตัวเองมันเป็นนายก ผมบอกพี่พราหมณ์ตรงๆไม่อยากจะพูดมาก ผมอยากจะเอาเกือกเกือกเกือบเกือบเกือบไปตบหน้ามันเนี่ยพี่พราหมณ์ เห็นไหมครับ นี่ของจริงผมเลยบอกว่ากำนันสุเทพ ขึ้นมาแต่ละคืนไม่รู้จะพูดอะไรก็เอาจดหมายจากน้องแอนจากเด็กหญิงนา บอกว่าลุงกำนัน หนูเรียนอยู่ป .5 หนูเรียนอยู่ชั้นป .2 ขวากเงินให้ลุงกำนันบอกไอ้สุเทพมึงทุเรศชิบหายตังเด็กมึงก็ยังเอาไม่พอเลย มึงไปโกงเขาแพง มึงไปโกงกปสมึงยังพอมึงจะมาแย่งตังเด็กอีกลำบากมาก ก็ขอบอกพี่น้องว่าผมดังแล้วผมไม่ต้องพูดนานนะครับ เดี๋ยวจะดังกว่าเทพไทยเสนพงศ์จะดังกว่าสิริโชคโสภาไม่ต้องพูดนานครับแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้อง ที่ได้มาร่วมกันต่อสู้เพื่อรักษาระบอบประชาธิปไตย พี่น้องครับ เด็กสองคนที่ยืนอยู่ข้างผมเนี่ย ไม่ใช่เด็กหายนะครับ ไม่ใช่เด็กไม่มีพ่อไม่มีแม่ ก็เป็นลูกหลานของพวกเรา ที่เข้ามาร่วมชุมนุมเนี่ยแหละครับ อยากขึ้นเวทีกับลุงพราหมณ์เอ้าหนูมาจากไหนชื่ออะไร อยากจะพูดอะไรกับพี่น้องเชิญ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะหนูชื่อเด็กหญิงสนาการสันทาชื่อเล่นชื่อว่านานาจังค่ะอยู่จังหวัดสกลนครอำเภอสว่างแดนดินค่ะขอฝากตัวด้วยค่ะ
เอาแล้วขึ้นมาเขาให้โอกาสแล้วนี่เขาถ่ายทอดคุณแม่หนูอาจจะดูอยู่ที่บ้านเนี่ยอยากจะพูดอะไรบ้างเอาเชิญอีกนิดนึง
ก็ หนูก็เป็นคนเสื้อแดงเหมือนกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเพราะว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่นะคะเป็นคนรักประชาธิปไตยแล้วก็เป็นคนรักความสามัคคีแล้วก็นะคะ ขอฝากถึงท่านนายกยิ่งลักษณ์ด้วยนะคะผู้หญิงมีความอ่อนหวานอ่อนน้อมแต่ไม่อ่อนแอค่ะ
โอ้ เอ้าเดี๋ยวหนูเรียนอยู่ชั้นไหนลูก
อยู่ชั้นป .5 ค่ะ
ป
ค่ะ
.5 แล้วถ้าหนูเรียนจบแล้ว หนูอยากเป็นอะไร
หนูอยากเป็นนายกค่ะ
ฮะ อยากเป็นนายกรัฐมนตรีเลยอ่ะทำไมถึงอยากเป็นเนี่ย
ก็เพราะว่าหนูเห็นนายกยิ่งลักษณ์ออกทีวีบ่อยๆนะคะ เพราะว่าหนูชอบนายกยิ่งลักษณ์มาก นายกยิ่งลักษณ์นะคะ เป็นไอดอลของหนูค่ะ แล้วหนูก็อยากเป็นเหมือนนายกยิ่งลักษณ์มากๆเลยค่ะ
โอ้เก่งมากลูก ปรบมือดังๆให้น้องนาหน้าหน่อย นี่หนูนี่พูดดีกว่าไอ้กำนันสุเทพอีกนะเนี่ย อ้าวอีกคนนะครับ อ้าวหนู รายงานตัวหน่อยมาจากไหนเป็นยังไง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพรพรหมจันเอียดนะคะ ที่เลือกแล่งใต้ค่ะ ไม่ใช่ว่าแล่งกลางไม่ได้ คือต้องการบอกให้รู้ว่าคนใต้ค่ะ
หนูเป็นคนใต้เหรอ เอาแล้วเห็นเขาบอกว่าคนใต้มีแต่นกหวีด
คนใต้นกหวีดก็มี แต่เสื้อแดงมากว่าก็มีค่ะ คือที่เลือกแล่งใต้อีกอย่างก็คือว่า เพื่อกกปสมันแล่อยู่ คือได้รู้ว่าเนี่ยคนใต้100%ไม่ใช่ว่ามีคนจ้างมาว่า ขึ้นมาบนเวทีมาถึงแล่งกลางบอกว่าเป็นคนใต้ไม่ใช่นี่คือคนใต้ก็เหมือนกับว่าคนไทยหัวใจสีแดงที่มานั่งชุมนุมอยู่นับแสนปะเนี่ยค่ะอย่างห้าได้ว่าเป็นต่างดาว ถึงเด็กคนเดียวเนี่ยจะห้าว่าเป็นคนกลาง แต่มาฮกว่าเป็นคนใต้พันนีดาวเล่งตายไปเลยค่ะ
เดี๋ยว นี่แสดงว่า เตินนี่ โลกดากับนั่นรู้เทปใช่ไหม
บอกให้รู้ค่ะว่า คนใต้นะคะเสื้อแดงก็มี
มีกันนะเอาลูกพูดต่อเลย
ค่ะ คือทุกคนสงสัยนะคะว่าตัวเล็กๆพันเนี่ยคือ17 ปีก็ที่ได้ออกมาชุมนุมครั้งนี้มาแสดงจุดยืนรักประชาธิปไตย กฎหมายบ้านเมืองตอนนี้คือมัน อยุติธรรมมากอะค่ะ ที่คนแสดงออกมาชุมนุมในครั้งนี้เนี่ยก็ รัฐบาลใช่ไหมคะออกมาชุมนุมแสดงจุดยืน ก็ทีนี้เราได้ออกมาครั้งนี้ คือมีแรงบันดาลใจ
แล้วลูกเจ้าเรียนอยู่ชั้นไหนลูก
ม.6 ค่ะเปิดเทอม
ม.6แล้ว
ค่ะ
ถึงต่อไปเรียนไรเรา
คือถ้าความไม่ยุติธรรมอยู่แบบนี้เป็นผู้พิพากษาไปเลยค่ะ
อยากเป็นผู้พิพากษา ทำไมถึงอยากเป็นผู้พิพากษาเอา
คือจะมีเรื่องเล่าให้ฟังนะคะว่า กฎหมายบ้านเมืองตอนนี้มันไม่ยุติธรรมอย่างรุนแรง นี่นะคะเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชเคยมาชุมนุมเสื้อแดงตั้งแต่ปี53ค่ะที่หน้าทำเนียบรัฐบาลสะพานผ่านฟ้าแถวนั้นไปหมดเลยค่ะ ไปกับพ่อกับแม่คือคนใต้เนี่ยมากัน6-7 คันรถ ก็ตอนนั้นก็มากับพ่อกับแม่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็มาแม่ก็มา
ครับ
ค่ะคือถ้าว่าพ่อใส่ไม่มาความไม่อยุติธรรมของประเทศนี้มันได้เกิดขึ้นคือจะมีเรื่องราวพ่อของดิฉันนะคะคือตอนนั้นน่ะที่อำเภอพระพรหมจังหวัดนครจะลงเล่นการเมืองท้องถิ่นนะคะ
ครับ
ก็มีคนกลุ่มหนึ่ง จัดใส่ความเพื่อไม่ให้ ได้ลงสมัคร
ครับ
พอมีคดีเนี่ยมันจะลงสมัครไม่ได้เพื่อพอตัดปัญหายัดความให้ก็คือว่าจะลงสมัครไม่ได้คนเนี่ยตอนนี้ ก็ อยู่ระหว่างการดำเนินคดีโดยที่ไม่มีความผิดอะไรเลยแต่ต้องมารับโทษอยู่แบบนี้มันถูกไหมอะคะซึ่งได้ออกมาต่อสู้อยู่แบบนี้
เอาเลยถึง แต่ถึงพอตอนนี้อยู่ที่ไหนลูก
พออยู่เรือนจำค่ะ
ติดร่างกี่ปีอ่ะ
ที่ตัดสินนะคะ25 ปี
ตัดทิ้น25 ปี นู่เลยอยากเป็นผู้พิพากษา
ใช่แล้ว
ถ้านู่เป็นผู้พิพากษาในนู่อีเลวไม่ได้พวกพี่นี่ไม่อ่ะ
ไม่มีทางค่ะสัญญาต่อหน้าคนเสื้อแดงนับแสนคนว่าถ้าได้เป็นผู้พิพากษาวันไหนกฎหมายบ้านเมืองคือถูกต้องเท่านั้นค่ะ
แต่ว่า นี่เต้นต่อไปถ้าปักแปรปฏิจีบไปเป็นผู้แทนได้แล้วเต้นอย่าไปนะสู้เทปมันฉอบกับเจ้าสาววัน นะเอาละครับพี่น้องครับนี่คือเสียงเล็กๆน้อยๆจากผู้รักประชาธิปไตยทั้งภาคอีสานและภาคใต้นะครับพี่น้องคงได้รับความรู้สึกน้องป๊อปบอกว่าศาลไม่ยุติธรรมพ่อเขาถูกจำคุก25 ปีถ้าเขาเป็นผู้พิพากษาเขาจะรักษาไว้ซึ่งความยุติธรรมนะครับปรบมือดังๆให้น้องป๊อปครับ เอ้าปรบมือดังๆให้ลูกอีสานจังหวัดสกลนครด้วยครับ ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับคงจะพบปะกับพี่น้องเพียงแค่นี้ ถ้าพี่น้องอยากเจอพราหมณ์ศักดิ์ระพีหมุนปรับไปที่ 170 UDD ทีวีเพื่อเสรีภาพรายการสำบายดีบ้านเฮาทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลา 11 โมงถึงเที่ยงตรงขอบคุณครับ ขอบคุณนะเพื่อนนะ
ครับปรบมือให้เป็นกำลังใจกับ เยาวชน